สร้างว่าในรถถีบหัวหน้า
สู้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 เว้ย สู้
สวัสดีพี่น้อง
ไป
ไปแล้ว
สบายดีป้าลุง สบายดี สวัสดีจ้า ให้กำลังใจหัวหน้า
โอ้ย ใครใครอีปากช่วยดอก ลกผักออกหมดแล้ว ก็เลยไถตะกร้าพี่น้อง เพราะว่าฝนตกซุมื้อ ถ้าฝนตกรอบหน้าก็สิได้ตกกล้าหว่านกล้าแล้ว ไถเลยพี่บอล บอลใจ แต่ว่าดินงามเลยพี่น้อง เขาปลูกผักมันดินงาม
ไอ้มอน
สบายสบายพี่น้องจ๋า ฮอดฤดูทำนาแล้ว มื้อนี้ก็มืดฝนอยู่เบิดมื้อพี่น้อง สงสัยฝนสิตกอยู่มื้อแลง โอ้ย
เอ้า
มันก่อหนามบักจับ ว่าอันนี้เฮ็ดหนามบักจับพี่น้อง ลวดหนามอ้อม
สบายดีพี่น้อง
แต่ทีนี้พอเวลาเขาเลี้ยวต้องระวัง เพราะย่านมันดีด เกียร์ เกียร์
ไปมานี่ ไปเลย ไปเลย
กันครับ เลี้ยวขึ้นเดี๋ยว ไปกัน หยังสูง ฮะ มันลม ไปไง ก่อหนามบักจับนั่นแหละ แล้วจั่งใด โอ้ยพี่น้อง ดินมันล่ม โอ้ย มันจ่อโพด ค่อยๆ จับเลี้ยวเทื่อละน้อยเอา เจ้าได้ย่างๆ เข้าไปทางไม้ ดันเข้าไป เอารถเข้าไป
แล้วแล้วพี่น้อง ยังเหลืออยู่คลองสุดท้าย มันติดกับลวดหนามเนาะ เวลาเฮาเลี้ยวแล้วมันสิไปเกี่ยว ไถยาก เรียบร้อยแล้ว ฝนก็สิตก พอฝนพี่น้องจ๋า เห็นบ่ มืดดำมาอยู่ ฝนสิตก
ยายรุ่นน่ะแซ่กล้าเรียบร้อย เตรียมเอากล้าแล้ว ภายในอันบ่กี่มื้อ เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็บ่ยากพี่น้อง ไถนา ฝนก็สิตกพอฝนพี่น้อง ทั้งลมพร้อม ไฮ่นาที่เฮาปลูกผักไว้นี่ดินงามพี่น้อง เวลาปลูกข้าวนี่ก็สิงาม เพราะว่าใส่ทั้งอันปุ๋ยคอกเนาะ ขี้งัว ขี้เป็ด ขี้ไก่ ผักที่เหลือก็พากันลกถิ่มเบิดแล้ว สลัดเด้ยังงามๆหนึ่งเนี่ย ลกถิ่มจนเบิด ไถนาแล้ว มีแต่ยอดงามๆอยู่เด้นี่ ผักบุ้งกะเก็บลงมาหว่านให้ปลาเบิด ผักสลัดมันบ่กินบ่ทำ คือบ่สลัดมาให้มัน
สบายดี
ปลา เห็นปลาดุกอยู่ทางนั้น บืนหนีไปแล้วบ่ หึ น้ำเต็มหนองสาพอดีพี่น้อง ฝนตกเมื่อวานนี่แฮงแฮง เมื่อก่อนก็บ่ได้เต็มดอก มื้อนี้พอดีเต็มเนาะ พุ้น จนมันสิล้นออกแล้ว จวดเจี๊ยะจวดเจี๊ยะ ส่วนใหญ่ก็สิมีแต่ปลาตะเพียน ปลาตะเพียน ลงเล่นน้ำบ่ทำ
กระโดดลงไปอาจับเอาไม่ใช่
เห็นอยู่ปลาตัวใหญ่นะ หว่านอยู่พี้ทางเดียวนี่ เห็นมากินหม่องเดียวนะ ปลาตะเพียนมันสิกินบ่เลือก ผักบุ้งก็กิน หญ้าก็กิน มันก็สิใหญ่ไวกว่าปลาอย่างอื่น ซื้อหัวอาหารมาสอบหนึ่ง 400 กว่าบาท ไปเอาเบ็ดมาตบ เอาไปทำ มาตบเอาปลา ปลาปีที่แล้วนี่ก็ยังมีอยู่ แต่บ่หลายเนาะ มันตัวใหญ่ๆ ส่ำฝ่ามือ เคยเอาบัวมาปลูกหลายเทื่อแล้ว แต่มันตายแล้ว น้ำมันขุ่น นี่ ติดตาอันผักเกษตร ผักเกษตรน้ำท่วมก็เริ่มงามแล้ว ตกลงหั่นเด้อทำ เลิกแต่ยังท่วมหัวพุ้นน่ะ เห็นคูฝนบ่พี่น้อง ฝนสิตกแล้วเป็นคูเป็นคูมาแล้ว พอเริ่มค่ำก็สิได้ยินเสียงกบเสียงเขียดฮ้อง พี่น้องจ๋า มาฮอดนี้บ่าวหมีก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ พ้อกันคลิปหน้าไปแล้วพี่น้อง
สบายดี
สบายดี บรรยากาศดีดี ทั้งลมทั้งได้ยินเสียงกบเสียงเขียดฮ้อง